สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เกือบจะบ่ายสองโมงแล้วนะคะ วันที่เจ็ดพฤษภาเนาะ พฤษภาหกสามนะคะ หมู่บ้านก่อนพี่นีหลงเป็นวันเดือนเมษาเนาะ มันฮ้อนไหลนะคะ หลงหน้าหลงหลังนะคะ ฮ้อนฮ้อนนะคะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฝนก็บ่ตกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอฝนกันนะคะ ฮ้อนอีหลีนะคะ อ้าวนะคะ มื้อนี้พี่นีเอาสูตรห้องเว็บสีทองนะคะ ห้องรวยนะคะ ห้องเว็บสีทองห้องรวย มาฝากทุกคนนะคะ รวยค่ะ รวย รวยจริงๆนะคะ ห้องสีทองนะคะ อ่า นะคะ เอามาฝากทุกๆคนนะคะ สูตรที่ให้นะคะ มื้อนี้แบ่งมาแบ่งปันนะคะ ก็จะเป็นหาเลขเจาะนะคะ เจาะสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะ กดสองตัวบนสองตัวล่างสองตัวกลับนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปปักได้นะคะ ปักอะไรคะ มาพี่นี่เอาไปปักสิบบนนะคะ หรืออ่าลองเทสเบิ้งนะคะ ว่าตอนนี้มันอ่าเดินปักอีหยังนะคะ ปักสิบบนก็กดสองตัวบนแล้วก็กดรูดหน้านะคะ ปักสิบบนเนาะ มาเอามาเข้าสูตรกันนะคะ เนาะ สูตรที่พี่นี้ให้มื้อนี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ แต่มันสามารถเอาไปทำเงินเฮาได้ให้เฮาได้นะคะเฮามาเบิ่งว่าถ้าเฮาเอาไปจอเนี่ยเฮาสิเอาเฮาเอาหาเลขออกมาก่อนเนี่ยเฮาก็จับมาจอมันจะเข้าจักรอบนะคะ เลขที่เฮาสิเอาไปใส่นะคะเฮาใส่อยู่ประมาณหกตัวนะคะ ถ้ากดสองตัวบนสองตัวล่างก็ทุนอยู่ที่หกสิบบาทเด้อทุนหกสิบบาทถ้ามันถ้ามันอ่าเข้ามันก็ได้สามสิบบาทกำไรสามสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งบาทนะ แล้วถ้ามันเด้งนะคะ มันก็จะได้เป็นร้อยแปดสิบเนาะ ทุนร้อยยี่สิบกำไรอยู่ที่เท่าไหร่คะหกสิบบาทก็พอเล่นนะคะเนาะอ่ามาดูนะคะว่า สูตรที่พี่นี่จะให้เนี่ยมันมันมันเป็นแบบไหนนะคะ มาเบิ่งนะคะ พี่นี่ใช้ตัวนี้ค่ะ มาลองเบิ่งนะคะ อ่ามาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันฟรีใช้หกนะคะเอามาลองเข้ามาปักเบิ่งนะคะเข้ามาจับเบิ่งก่อนมันจะเข้าให้เฮาบอนะคะหกตัวนะคะหกนะคะนับเพิ่มแต้มไปเลยนะคะหกหลักนะคะ ใช้หกหลักนะคะหกหลักนะอ่าหกหลักนะคะหกเจ็ดนะคะหกเจ็ดเห็นหุงปะคะเห็นปะพี่นิดเดี๋ยวพี่นิดจะอ่าแสงไฟพี่นิดมันเป็นแบบนี้นะคะอ่านะคะอ่าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแบบนี้นะคะถ้าก็มาเบิ่งว่ารอบต่อไปเนี่ย มันเข่ามันเข่าปะคะเห็นปะคะมันเข่าหนึ่งเก้าเห็นปะมันเข่าหนึ่งเก้าวิธีเฮ็ดวิธีเฮาสิจอเฮาสิจอแบบใดคะเฮาก็สิเอามาวินกันนะคะ เอามาวินกันเอาตัวเลขมาวินกันนะคะ เอามาวินกันนะคะ แล้วเฮาเอาไปเล่นสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ มาเบิ่งวิธีการวินนะคะเผื่อใครที่ยังวินบ่เป็นนะคะยังทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่นี้จะสอนนะคะ จับเลขมาวินนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าจับเลขหกตัวที่เขาเฮ็ดไว้นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเอามาวินนะคะหกเจ็ดนะคะวินไปทีละตัวเด้อเอาไปวินทีละตัวนะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะมันจะหอดนี่พอดีนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะต่อไปก็จะเป็นแปดค่ะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งอย่างนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่งมันจะเป็นเลขจักตัวค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเป็นเลขสิบห้าตัวนะคะสิบห้าตัวสิบห้าตัวนะคะ ไปกลับบนล่างมันก็จะหกสิบตัว ค่ะก็เป็นทุนอยู่ที่หกสิบบาทนะคะแล้วเข้ามาเบิ่งว่ารอบนี้มันเข่าปะคะรอบที่สิบสองนะคะมันเข่ายังคะมันมาหนึ่งเก้าเห็นปะคะอ่าเห็นปะที่พี่นีบอกว่าให้กดสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สองตัวกลับค่ะนะทุนอยู่ที่หกสิบบาทกำไรสามสิบบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเนาะอ้าวต่อไปเลยค่ะต่อไป รอบต่อไปค่ะเขาจับหนึ่งมาค่ะนับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้นะคะเป็นไงคะรอบนี้เข้าตัวไหนคะเข้าสามหกเห็นไหมคะ นะอันนี้เดี๋ยวพี่จะเขียนตัวข้างๆไว้ให้อดีตจะได้ไม่งงนะคะอันนี้เข้า หนึ่งเก้านะคะ รอบนี้เข้าสามหกนะคะ อ่าต่อไปค่ะหกค่ะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้เข้า แปดหนึ่งนะคะอ่าต่อไปค่ะ แปดนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะรอบนี้เข้าตัวไหนคะรอบนี้เข้าหนึ่งเก้าเห็นไหมคะอ่านะ อันนี้อ่า นะ เห็นไหมคะต่อไปค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดอ่าต่อไปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะคะรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้เข้าหนึ่งสองแล้วก็ห้าหกนะคะหนึ่งสองห้าหกนะคะ หนึ่งสองแล้วก็ห้าหก นะคะแบบนี้นะคะมันได้สองเด้งนะคะอันนี้สองเด้งนะคะได้บนล่างนะคะอ่ะต่อไปค่ะห้าค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้ไม่มีนะรอบนี้หลุดอ่าต่อไปค่ะ สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอบนี้หลุดอ่าต่อไปค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบนี้เข้าตัวไหนคะ รอบนี้เข้าสี่เจ็ดนะคะ สี่เจ็ด เบิ่งนะคะ มันจะเข้าจากรอบหลุดจากรอบนะคะ ต่อไป สี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะรอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุด ต่อไป สามนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ รอบนี้เป็นไงคะ รอบนี้ก็สี่สามนะคะ เนี่ยสี่สามนะคะ อ้าวนะคะ ต่อไป สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบนี้เข้าเก้าห้า เห็นไหมคะ เก้ากับห้านะคะ อ่านะ ต่อไป สี่เหมือนกันนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบนี้เข้าเท่าไหร่คะ เข้าสี่ สี่เจ็ดนะคะ อ่า สี่เจ็ด สี่เจ็ดนะคะ อันนี้ได้หนึ่งเด้งไป มา มาล่างนะ ต่อไปค่ะ สี่ค่ะ สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แปด เก้า รอบนี้เป็นยังไงคะ รอบนี้เข้า เก้าเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ด อ่า อันนี้ได้อีกหนึ่งเด้ง ต่อไปค่ะ ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้เป็นยังไงคะ รอบนี้เข้ายังคะ เข้าศูนย์สองนะคะ อ่า ศูนย์สอง อ่า ได้หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไป ศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้หลุด รอบนี้หลุดนะจ๊ะ รอบต่อไปค่ะ ศูนย์ ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอานี่จะมันจะเป็นสองนะคะ สอง ศูนย์ หกนะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่ง สองนะคะ อันนี้สอง เจ็ดนะ หมึกมันหลุดนะคะ หมึกมันแห้ง ต่อไปนะคะ รอบนี้เข้าตัวไหนคะ เข้าหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองเด้อ นี่หนึ่งสอง อ้าว ไป ต่อไป หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบนี้เข้าตัวไหนคะ รอบนี้เข้าสองสาม สองสามบนนะ สองสามค่ะ สองสาม อ้าว สองสามนะคะ ไปหนึ่งเด้งนะคะ ต่อไป เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบนี้หลุดนะคะ นี่นะ จากรอบที่สิบเอ็ดมาถึงรอบที่สามสิบ เข้าจากรอบคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือมันเด้งนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เข่าสิบสี่รอบ สิบสี่ตัวนะคะ สิบสี่ เด้งนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาเบิ่งว่ามันหลุดจากรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลุดหกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ถอนนะคะ เนาะ เขาเล่น เขาต้องระเบิงนะคะ เราก็ระวังระวังนะคะ ที่นี่ พี่นี้บอกว่าทำไมมันถึงปักได้ เอามาเบิงปักนะคะ พี่นี้จะปักสิบบน พี่นี้จะปักสิบบนนะคะ สิบปัก ปักสิบบน เขาเขียนไว้เลยนะคะ ปักสิบบน ฝั่งนี้นะคะ ปักสิบบน รูดหน้า นะคะ ปักสิบบนรูดหน้านะคะ รูดหน้านะ อันนี้รูดหน้านะคะ ปักสิบบนรูดหน้า มาดูว่าปักสิบบนมันเข้าไหมนะคะ ทุกคนดูนะคะ อ่า นะ รอบที่ สิบเอ็ด มาดูผลรอบที่สิบสองนะคะ ปักสิบบนคือปักตัวนี้นะคะ ปักตัวนี้นะคะ ปักสิบบนนะคะ สิบบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ เขียนตรงนี้ง่ายๆ อาจจะได้มองเห็นชัดนะคะ สิบบน เข้ามาเบิ่งค่ะ มันเข่าบอลหก เห็นไหมคะ หก อ่า หนึ่งนะคะ ต่อไปรอบที่สิบสาม เราปักอะไรคะ ปักสิบบนเหมือนเดิม สามมีปะคะ สามมันมีเห็นปะคะ อ่า หนึ่งนะคะ ใช้ทุนเท่ากันนะคะ ใส่ทุนเท่ากันนะ แต่ว่า อ่า เจาะ ห้องห้องเอาไปวิ่งบนรูด เอ่อ ไป กดสองตัวบนสองตัวล่างสองตัวกลับนะ ถ้ามันเด้งเขาก็ได้เด้งนะคะ แต่ แต่ปักนี่มันจะบ่เด้งนะคะ เนาะ ได้ สามสิบบาทตรงๆเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ศูนย์ค่ะ เห็นไหมคะ ศูนย์มันมานะคะ ปักสิบบนมันมีศูนย์ไหม ศูนย์มานะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ ตัวนี่นะคะ เบิ่งนะคะ แล้วก็ปักรอบต่อไป มีแปดไหมคะ อ่ะ มีค่ะ มีแปด หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะ สิบบนมีไหม สาม สามมีค่ะ หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะ สิบบนมีไหมคะ หนึ่ง หนึ่งมี หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะ สิบบนมีห้าไหมคะ ห้ามีค่ะ หนึ่งเด้ง อ่ะ ต่อไป สิบบนมีหกไหมคะ มี หนึ่งเด้ง ต่อไป สิบบนแปดมีไหมคะ อ่ะ ไปไม่ถึงนะคะ หลุด สิบบนมีหนึ่งไหมคะ ไม่มี หลุด อ้าว นะคะ สิบบนมีเจ็ดไหมคะ มีค่ะ อ่ะ ไป สิบบนมีเก้าไหมคะ มี อ่ะ ไป หนึ่งเด้งนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ สิบบนมีศูนย์ไหม ไปบ่ถึงนะคะ เอาหลุด สิบบนมีเก้าไหมคะ มี อ่ะ ไป นะคะ มาเบิ่งมันจะเข้าจากรอบ ต่อไป สิบบนมีเก้าไหมคะ ไม่มี หลุด สิบบนมีเจ็ดไหมคะ ไม่มี หลุด เอ๊ะ ตัวนี้มันจะเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์นะ มือพิมพ์นี่เปื้อน อ่ะ เปิดนะคะ เปิด เปิดนะคะ อันนี้จะเป็นสองศูนย์หกนะคะ สองศูนย์หก สิบบนมีศูนย์ไหมคะ มีนะคะ รอบนี้มีนะ นี่ศูนย์นะคะ อันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ สิบบนมีสองไหมคะ นี่สองนะ ดูมือนะคะ สองมีนะคะ แล้วก็รอบสุดท้าย สิบบนมีแปดไหมคะ มีค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดมาเบิ่งว่าปักมันเข่า เห็นไหมคะ มันไหล ไหลแล้วมันก็จะหลุดไปสองรอบ แล้วมันก็จะมาเข่าอีก แล้วมันก็จะหลุด แล้วมันก็จะเข่า แล้วมันก็จะหลุด หลุดนะคะ เขาก็ปักไป คือเขาต้องเทสแบบนี้นะคะ เขาจะเล่นช่วงไหนก็ได้นะคะ เขาจะเล่นช่วงไหนก็ได้ ขอแต่ว่าเขาเทสก่อน ถ้าเขาบ่เทสเขาบ่รู้นะคะ นักเรียนพี่นี้นะคะ ที่ว่าไปเรียน เรียนกับพี่นี้แล้วนะคะ สูตรนี้ที่พี่นี้สอนไปแล้วนะ พี่นี้สอนไปแล้วเนาะ วิธีการเขาเทสแบบไหน ปักแบบไหนนะคะ แต่พี่นี้เอาแค่ตรงที่ว่าเราปักแล้วมันเข้ามาให้ดูนะคะ วิธีการแยกแล้วปักออกมาแบบไหน คือทุกคนเข้าใจแล้วนะคะ เนาะ ก็ ฝากนะคะ ฝากห้องนะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องนั่นพี่นี้นะคะ ห้องรวยนะคะ ห้องนางฟ้าห้องเอ่อเว็บหวยเว็บลอตโต้นะคะ เจดมาวินนะคะลิสเบนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ็กโฟ บอกคนอื่น เอ็กโฟ บอกอีกเว็บหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเว็บนะคะ มีเจ็ดลอตโต้มีเจ็ด สดาเบดนะคะมีมีหลายห้องนะคะ ถ้าใครเข้าอยากเข้านะคะ ทักแอดมนได้เลยนะคะ อันนี้แอดมนนะคะ ตรงนี้นะคะ ทักแอดมนได้นะคะ ทักไปเลยนะคะ ถ้าจะเข้าห้องน้องฟ้านะคะ ตอนนี้ห้องน้องฟ้านึ่งเต็มนะคะ เหลืออยู่ห้องน้องฟ้าสองที่เปิดรออยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็สมาชิกก็ไหลเข้าเรื่อยๆนะคะ เอ่อเข้าใจ ค่าเข้าห้องสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้องนางฟ้านะ เฉพาะห้องนางฟ้านะคะ เฉพาะห้องนางฟ้านะคะสองร้อยบาทตลอดชีพค่ะ ห้องอื่นๆ คุยกับแอดมนนะคะ ว่าแกจะให้ทำยังไงนะคะ ถ้าทักพี่นี้ไปพี่นี้มาตอบทักแอดมนนะคะ อันนี้พี่นี้นะคะ หนูนี้นะคะ ทักพี่นี้ไปพี่นี้มาตอบก็ทักแอดมนไปนะคะสอง อ่าเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่ง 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 กดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าเวลาพี่นี้ปล่อยคลิปออกไปนะคะทุกคนก็จะได้สูตรนะคะ จะได้สูตรไปเล่นนะคะ กดกระดิ่งติดตามเลย ติดตามเลยนะคะ ก็ ฝาก ช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันไหนผิดพลาดก็ให้อภัยกันนะคะ ใส่คำเบาคำจ่าให้มันดีนะคะ เพราะปาก ปากที่เขาเว้าไป สิ่งที่เขาเว้าไป มันย้อนกลับไปหาตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ